แม้แพ้สองเกมติด มาริโอชี้เหตุผลไม่กระตุ้นแข้งเมืองทองเป็นพิเศษ แม้ฟัดบุรีรัมย์ แม้แพ้มาสองเกมติด มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือชาวมาซิโดเนีย ชี้เหตุผลที่ไม่ได้กระตุ้นแข้งเมืองทองยูไนเต็ดเป็นพิเศษ แม้เปิดรังดวลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบเก้า ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ทีมอันดับ เก้า เปิดบ้านพบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้า นาฬิกา โดยทางทัพกิเลนผยองเพิ่งลงสนามในบอลถ้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็ม และแม้ต้องเปิดบ้านพบกับปราสาทสายฟ้า ซึ่งยังคงไม่แพ้ใครในทุกรายการ และเพิ่งลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมาเช่นกัน ก่อนการแข่งขัน มาริโอ ยูรอฟสกี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูไนเต็ด กล่าวถึงความพร้อมก่อนเกมว่า ที่ผ่านมาเราเจอบิ๊กแมตช์มาต่อเนื่อง สำหรับเกมต่อไป แน่นอนว่าเราต้องหาทีมที่ดีที่สุด และกลับมาเอาชนะให้ได้ ตอนนี้เรามีแค่เกมในลีกอย่างเดียว มันเป็นโอกาสดีที่เราจะต้องพยายามเอาชนะ และกลับมาเพื่อเรียกความมั่นใจ อย่างเกมกับเชียงราย ผมมองว่าเราเล่นได้ดี และมีโอกาสมากมาย ผมเชื่อว่านักเตะของเราทุกคนพร้อมแล้ว ที่จะเจอกับบุรีรัมย์ ผมมองว่าผมไม่จำเป็นต้องกระตุ้นอะไรพวกเขาทั้งนั้น เพราะทุกคนรู้ถึงความสำคัญของเกมนี้ เราต้องพยายามเอาชนะบุรีรัมย์ แม้จะรู้ว่ามันเป็นงานที่ยาก เราเพิ่งแพ้พวกเขาในบอลถ้วยมา แต่เราก็สู้พวกเขาได้ดี และมีโอกาส เกมนี้เราจะต้องทำเต็มที่ ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ดีกว่าเดิม เกมนี้ไม่มีอะไรต้องคุยกันก่อนเกม ในเรื่องของการกระตุ้น ผมเชื่อว่าทุกคนต่างรู้หน้าที่กันอยู่แล้ว และรู้ว่าเกมนี้สำคัญกับทีมเราแค่ไหน รู้ว่าต้องทำอะไร และไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้น ตอนนี้เราไม่ได้วางเป้าหมายอะไรเลย เราไม่มีเกมบอลถ้วยแล้ว หน้าที่ของเราหลังจากนี้คือทำให้ดีที่สุดในทุกเกม
นี้
โฟกัสของเราตอนนี้คือการเจอกับบุรีรัมย์ และต้องเอาชนะให้ได้ เช่นเดียวกับเกมอื่นๆ ที่เราต้องทำให้เต็มที่ เล่นฟุตบอลที่ดีที่สุด พยายามทำให้ทีม และนักเตะแต่ละคนมีผลงานที่ดีขึ้น และลงไปเล่นฟุตบอลด้วยความสนุก ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดในเกมนี้ เพราะนี่คือเกมในบ้านของเรา เราต้องทำให้ดีเพื่อแฟนบอลของเรา มาริโอกล่าวปิดท้าย